จะไปไหนจ๊ะคนสวย
ไปไหน
จับไว้นะ
นี่
กูโคตรเกลียดไอ้พวกที่ชอบบอกขอเวลา ตอนมึงต้องการเงินน่ะกูให้มึงอย่างไว ตอนมึงคืนกูมึงบอกขอเวลาเหรอฮะ
อ่ะกลับมาแล้วเหรอลูก นั่นหน้าลูกไปโดนอะไรมาน่ะ แม่ หนูขอโทษ
นัตตี้ โทษทีนะที่มาสายอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแก
พอดีว่าแม่ฉันเพิ่งจะไปถอย ไอโฟน สิบสาม มาให้ใหม่อ่ะ
โห
สวยไหม
ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
อืม
ฉันอิจฉาแกจังเลยอ่ะที่มีพ่อแม่รวย มือถือฉันอ่ะใช้มาตั้งหลายปีแล้วจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ได้ ไม่มีเงินเลยอ่ะ
แกอะอย่าอิจฉาฉันไปเลย คือแกได้เจอหน้าพ่อแม่แทบทุกวัน ส่วนฉันน่ะไม่ได้เจอท่านเลย เอาแต่โอนเงินมาให้ เนี่ยโอนมาให้แล้วอีกห้าหมื่นฉันไม่รู้เลยว่าจะใช้ไงหมด แต่ช่างมันเถอะแก เราอย่าเศร้าไปเลยเนาะเดี๋ยวเราสั่งข้าวกินกันดีกว่า สั่งแบบที่แกไม่เคยกินเลยก็ได้นะ เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันจะเลี้ยงเอง ขอมือถือพี่ดูหน่อย อิ่มยังนะตี้
อิ่มแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยแก
งั้นเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่าเนาะ แล้วแกกลับไงอ่ะ ฉันเอารถมานะ ให้ฉันไปส่งไหม
เออเดี๋ยวฉันกลับวินมอไซค์เอาก็ได้อ่ะแก เกรงใจแกแล้วอ่ะ
แกแน่ใจนะ แต่ฉันไปส่งแกได้นะ
อืมไม่เป็นไรจริงๆแก
โอเค งั้นไว้เจอกัน
บ๊ายบาย
โทษนะครับพี่ขอนั่งด้วยคนได้ไหม
เรารู้จักกันเหรอคะ
อ๋อไม่ครับพอดีเมื่อกี้บังเอิญพี่ได้ยินหนูคุยกับเพื่อนน่ะพี่รู้สึกว่าหนูกำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน พี่อยากเสนอแนวทางช่วยเหลือให้ พี่ขอรบกวนเวลาแค่หนึ่งนาทีได้ไหม เดี๋ยวกันดี ฟังข้อเสนอพี่ดูก่อนได้ไหมถ้าหนูไม่โอเคยังไงอ่ะไม่เป็นไร
ก็ได้ค่ะ
คือนี้นะพี่อ่ะเปิดบริษัทเงินกู้อย่างถูกกฎหมายมีชื่อจดทะเบียนถูกต้องทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้กู้ง่ายอนุมัติไวภายในสองชั่วโมงไม่ต้องมีหลักทรัพย์ไม่ต้องมีคนค้ำกู้ได้สูงสุดหนึ่งแสนบาท สนใจไหม เออ หนูไม่ต้องให้คำตอบพี่ตอนนี้ก็ได้นะ เก็บไปคิดดูก่อน นี่คือนามบัตรพี่นะ ถ้าคิดได้เมื่อไหร่ก็โทรหาพี่อะ พี่รอนะ
อ้าวลูกกลับมาแล้วเหรอ เป็นยังไง ไปเรียนเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยเลยจ้ะแม่ เออแม่คือว่า
ว่าไงจ๊ะ
โทรศัพท์หนูอ่ะ มันค้างแล้วมันก็ใช้งานไม่ค่อยดีเลยอะจ้ะแม่ แม่อะซื้อเครื่องใหม่ให้หนูได้ไหมจ๊ะ
ได้สิ แล้วหนูว่าชอบรุ่นอะไรล่ะ
หนูอยากได้ ไอโฟน สิบสามอะแม่
แล้วมันเครื่องละเท่าไหร่ล่ะลูก
เครื่องละสี่หมื่นเองแม่
ฮะ เครื่องละสี่หมื่นทำไมมันแพงจังอะ โอ้ยใช้เครื่องหลักพันก็พอมั้งลูก เศรษฐกิจปีนี้มันก็ไม่ค่อยจะดี อะไรอะไรมันก็แพง แล้วมะพร้าวที่บ้านเราอะราคามันก็ตก รออีกหน่อยนะลูกนะ
แม่ เครื่องหลักพันอ่ะมันจะไปใช้อะไรได้อ่ะเอาออกมาใช้ก็อายเพื่อนกันหมดพอดีอ่ะ
ก็แม่ไม่มีเงินนะลูก
โอ๊ยช่างมันเถอะแม่เสียลมจริงเลย
เอ้า รออะไรล่ะ ขึ้นไปบนเตียงแล้วถอดผ้าขนหนูออกซะ หนูจ๊ะหนูอยากได้ห้าหมื่นจากพี่ไม่ใช่เหรอ แล้วพี่อ่ะก็ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ไม่ต้องมีคนค้ำ หนูจะไม่เหลืออะไรให้พี่หน่อยเหรอ แค่ถ่ายรูปห้าถึงสิบนาทีเองก็เสร็จแล้ว และรูปพวกนี้ พี่ก็จะใช้ต่อเมื่อหนูไม่คืนเงินพี่ ถ้าหนูคืนเงิน พี่จะลบให้เกลี้ยงเลย พี่มีสัจจะพอ หรือว่าหนูอ่ะอย่าให้คนเขาดูถูกว่าหนูเป็นคนจนหรอหนูไม่อายเขาหรือไงอ่ะ หืม อืมมันต้องอย่างนี้สิว่านอนสอนง่ายไปขึ้นไปเร็ว ไอ้นัท ถ่ายให้ดีๆนะเว้ย โอ้ ใช้ได้เลยหุ่นเนี่ย อ่ะนี่ห้าหมื่นของหนู
เออดอกเบี้ยห้าเปอร์เซ็นต์จริงๆใช่ไหมคะ
จริงจ้า ในย่านนี้ของพี่ถูกที่สุดแล้ว คนอื่นเนี่ยเขาสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นู่น แล้วถ้าหนูมีเพื่อนนะ แนะนำเพื่อนมาได้นะ
แนท
เอานะตี้
รอฉันนานปะแก
ไม่นานเลยแก โห นั่นมัน ไอโฟน สิบสาม นี่
แกจะตื่นเต้นทำไม
แก แต่นี่มัน ไอโฟน สิบสาม รุ่นใหม่ล่าสุดสีเขียวเลยนะ
ฉันก็ไม่รู้อ่ะพอดีบอกแม่แล้วว่าไม่เอาไม่เอาอ่ะแต่แม่เขาก็คะยั้นคะยอซื้อให้
หืม เลิศค่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
โอเคแก
โทรศัพท์สวยอ่ะ
เป็นไง ไอโฟน สิบสาม มันถ่ายรูปสวยไหม
พี่เค พี่มาที่นี่ได้ยังไงอะคะ
ได้เวลาคืนเงินเลยนะ จำได้ปะ
พี่ คือว่าตอนเนี้ยหนูยังหาไม่ได้เลยอะค่ะพี่ช่วยเลื่อนไปให้หนูก่อนได้ไหมคะ
ก็ได้ พี่เห็นว่าหนูน่ารักนะ พี่จะเลื่อนไปให้อีกสองอาทิตย์นะ
ได้ค่ะ
อย่าลืมคืนเงินพี่ล่ะ
ก๊อฟไม่น่าจะอยู่หรอกข้างหน้าไป
จะไปไหนได้คนสวย
ไปไหน
จับไว้แล้ว
นี่
เงินที่มึงติดกูเมื่อไหร่จ่ายกูสักทีฮะ รวมทั้งต้นทั้งดอกก็แปดหมื่นอ่ะ
ฮะ ไหนพี่บอกว่าดอกเบี้ยแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ไง เดือนเดียวมันก็แค่ห้าร้อยดิ
นี่มึงไม่ได้ดูเอกสารได้ไงกูเขียนชัดเจนเลยว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน
พี่ หนูขอโทษจริงๆอะหนูขอเวลาหน่อยได้ไหม
กูโคตรเกลียดไอ้พวกที่ชอบบอกขอเวลา ตอนมึงต้องการเงินอ่ะกูให้มึงอย่างไวแต่ตอนมึงคืนกูมึงบอกขอเวลาเหรอฮะ
เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวหน้าสวยมันพังหมด ผมว่านะถ้าอีนี่เนี่ยมันไม่มีเงินจ่ายเฮียนะ เอาไปขายกับเฮียปอก็ได้
เออว่ะ กูลืมนึกข้อนี้ไปเลยอ่ะ หนูจ๊ะ เมื่อกี้พี่ขอโทษนะที่เมื่อกี้พี่ลงมือหนักไปหน่อยอะ ยังไง พี่จะให้เวลาหนูอีกวันหนึ่งนะ ถ้าหนูไม่มีจ่ายพี่แล้วก็ หนูเตรียมเห็นลูกเปลือยของหนูว่อนเน็ตได้เลยนะและเตรียมโดนขายได้เลยอะ ถ้าอยากคิดหนีล่ะ เพราะหนูหนีไม่รอดอยู่แล้วอะ หอมจังเว้ย เจอกันพรุ่งนี้นะ ก๊อฟติดต่อเฮียปอไว้เลยนะ บ๊ายบาย
ฮะ เงินเยอะขนาดนี้ ทำไมไม่ปรึกษาแม่ก่อน
หนูควรทำยังไงดีอะแม่
เฮ้ย เด็กบ้าเอ้ย นี่แกทำอะไรลงไปอ่ะ เป็นนักเรียนอ่ะก็ต้องตั้งใจเรียนสิแต่นี่
หนูขอโทษแม่ แม่ต้องช่วยหนูนะ ถ้าแม่ไม่ช่วยหนูหนูต้องโดนไปขายแน่เลยอะแม่
แม่คงต้องเอาแหวนวงนี้ไปขายแล้วล่ะ
แต่นี่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่ พ่อเหลือไว้ให้แม่ไม่ใช่เหรอคะ
สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของแม่ ก็คือลูก แม่ ยอมแลกได้ทุกอย่าง แม่หวังว่าเรื่องครั้งนี้จะเป็นบทเรียนในชีวิตของลูกได้ แม่รู้ว่าแม่จน ให้สิ่งที่ดีที่หนูต้องการไม่ได้ แต่ถ้าหนูอยากได้อะไรอ่ะ หนูต้องพึ่งพาสองมือของหนูเอง และใช้ความขยันความพยายาม อย่าไปเดินในทางที่ผิด แล้วที่สำคัญ อย่าขายตัวเองกินนะลูก และอย่าไปยุ่งกับเงินกู้นอกระบบ อย่าให้กิเลสมาครอบงำตัวเรา หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะ จะทำอะไรอ่ะคิดให้ดี
แม่ หนูขอโทษนะคะ